เอา one two เอา one two three four ชัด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จองด่วนมีสิทธิ์ก่อน เงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทขึ้นไป ห้ามพลาด บ้านโครงการภัทรญาดาสิเรนนิที บนพื้นที่กว่า 21 ไร่ ถนนภายในกว้าง 12 เมตร บ้านทำเลศักยภาพที่สะดวกสบาย บนทำเลทองย่านลำลูกกาคลอง7ทาวน์โฮมและบ้านแฝดสุดหรู 2 ชั้น 2 แบบ 2 สไตล์ ระบบการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ของการออกแบบด้วยมืออาชีพ ที่มีประสบการณ์มากกว่า 25 ปี แบบที่ 1 สไตล์เพสลีย์ เนื้อที่เริ่มต้นที่ 36 ตารางวา 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยรวม 145 ตารางเมตร แบบที่ 2 สไตล์พาสรีมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยรวม 130 ตารางเมตร ภัทรญาดาสิเรนนิที ออกแบบพัฒนามาเพื่อคุณ การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียว ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี โลตัส โฮมโปร และใกล้ทางขึ้นลงถนนมอเตอร์เวย์กาญจนาภิเษก สามารถเดินทางเชื่อมต่อกับถนนได้อีกหลายเส้นทาง สถานที่ตั้งของโครงการอยู่ติดถนนหลัก พิกัดหลังตลาดชัชวาล ตลาดขนาดใหญ่ เดินออกมาจับจ่ายใช้สอยได้อย่างครบครัน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ลุ้นรางวัลส่วนลดก่อนใคร ราคาเริ่มต้นที่ 1 ล้านกว่าๆเท่านั้น เงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ ผ่อนส่งก็สบาย ภัทรญาดาเรียลเอสเตท บริษัทผู้พัฒนาที่ดินที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัย ด้วยการออกแบบที่สอดคล้องในยุค New Normal ที่ทำให้บ้านมีความหมายมากกว่าที่อยู่อาศัย เพื่อครอบครัวที่คุณรักกับสังคมที่คุณเลือกได้ inbox เข้ามาที่เพจ ทิ้งเบอร์โทรมาไว้ได้เลยค่ะ